ปัจจุบันนะคะคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะเทรนด์การดูแลสุขภาพนะคะของในเอเชียแล้วก็ในตะวันตกเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันเลยค่ะคือคนเริ่มมาบริโภคอาหารจากพืชกันมากยิ่งขึ้นค่ะจึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้การบริโภคโปรตีนจากพืชค่ะกลับมาได้รับความนิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยเฉพาะกลุ่มของวัย 40-50 บวกอย่างพวกเราค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมองหาโปรตีนจากพืชทานอยู่แล้วก็คลิปนี้จะบอกให้คุณทราบค่ะว่าโปรตีนจากพืชนะคะเหมาะกับวัย 40-50 บวกหรือเปล่านะคะแล้วก็คุณจะต้องเลือกทานโปรตีนจากพืชยังไงคะจึงจะมั่นใจได้ว่าเขาจะปลอดภัยค่ะแล้วก็มีประสิทธิภาพต่อร่างกายคุณมากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ Pui Fortyup นะคะ เพื่อนใหม่กด Subscribe ไลค์กระดิ่งนะคะ เพื่อนเก่าชอบกดไลค์นะคะ ส่งต่อกดแชร์ค่ะ ทุกวันนี้นะคะเราจะพบว่าผู้หญิงค่ะหันมาทานโปรตีนจากพืชกันเยอะมากค่ะ เนื่องจากพืชนะคะมีแคลอรี่ต่ำค่ะ และก็เหมาะกับการลดความอ้วนค่ะ อีกทั้งงานวิจัยนะคะยังบอกว่าคนที่ทานพืชค่ะ จะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีกว่าค่ะ ระดับคอเลสเตอรอลเลวนะคะ LDL ค่ะ หรือว่าความดันก็สามารถคุมได้อยู่ในระดับปกติอีกด้วยค่ะทำให้คนที่กินพืชค่ะ เสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งนะคะโรคอ้วนนะคะ แล้วก็โรคหัวใจได้น้อยกว่ากลุ่มที่กินเนื้อสัตว์ลองมาฟังกันดูค่ะว่าและโปรตีนจากพืชค่ะ จะสามารถตอบโจทย์นะคะ คนในวัย 40-50 บวกแบบพวกเราหรือเปล่าคะ 1. ร่างกายสามารถดูดซึมโปรตีนจากพืชได้ดีค่ะ วัย 40-50 บวกนะคะ จะมีการสูญเสียกล้ามเนื้อไปมากขึ้นค่ะ ดังนั้นเราจึงควรเสริมทานโปรตีนเข้าไปเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ แต่เนื่องจากด้วยวัยที่มากขึ้นค่ะทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราเสื่อมลงนะคะ แล้วก็การดูดซึมก็แย่ลงค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มากเกินไปค่ะ จึงจะทำให้เราค่ะเกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยค่ะ ฉะนั้นนะคะ โปรตีนจากพืชค่ะ จึงถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณค่ะ สามารถดูดซึมและย่อยได้ดีค่ะ วัย 40-50 บวกค่ะ มีอัตราการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นค่ะ คุณควรเสริมด้วยโปรตีนค่ะ เพื่อไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ แต่เนื่องจากอายุของเราที่มากยิ่งขึ้นค่ะทำให้ระบบการย่อยอาหารและระบบการดูดซึมของเราอะค่ะ แย่ลงและก็เสื่อมลงค่ะทำให้เวลาที่คุณทานเนื้อสัตว์เข้าไปมากๆค่ะ คุณก็เกิดอาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ คนในวัย 40-50 บวกอย่างเรานะคะ อีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่เหมาะก็คือการทานโปรตีนจากพืชค่ะ เพราะเขาจะสามารถดูดซึมได้ง่ายนั่นเองค่ะ 2. โปรตีนจากพืชนะคะทำให้ระบบการขับถ่ายของคุณดีขึ้นค่ะ โดยปกตินะคะวัย 40-50 อย่างพวกเราค่ะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบการขับถ่ายค่ะ การทานโปรตีนจากพืชนะคะจะช่วยเพิ่มกากใยอาหารนะคะแล้วก็เพิ่มแบคทีเรียดีให้กับคุณค่ะช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายนะคะทำให้อาการท้องผูกดีมากยิ่งขึ้นค่ะลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลเลวนะคะแล้วก็ไขมันอีกด้วยค่ะ 3. โปรตีนจากพืชนะคะช่วยชะลอความชราค่ะในโปรตีนจากพืชนะคะมีสารที่เรียกว่าไฟโตนิวเทรียนค่ะหรือพฤกษเคมีนั่นเองค่ะเป็นกลไกการสร้างเซลล์ใหม่นะคะทดแทนเซลล์เก่าค่ะที่ตายไปในปริมาณที่เท่าเดิมค่ะแต่ถ้ากลไกการทำงานนี้นะคะแย่ลงค่ะหรือสร้างไม่ได้เท่าเดิมนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะแก่ลงนั่นเองค่ะฉะนั้นวัยทองอย่างเราจะพลาดได้ยังไงคะ 4. โปรตีนจากพืชนะคะเหมาะสำหรับลดความอ้วนค่ะเนื่องจากตัวของเขานะคะมีแคลอรี่ต่ำค่ะแล้วก็เป็นกากใยอาหารค่ะเวลาที่คุณทานเข้าไปนะคุณก็จะรู้สึกว่าอิ่มท้องมากค่ะแล้วก็ตัวเขานะคะนอกจากจะไม่มีไขมันและก็คอเลสเตอรอลอีกนะคะเขายังช่วยปกป้องนะคะไม่ให้ร่างกายของเราดูดซึมไขมันและก็คอเลสเตอรอลอีกด้วยค่ะอีกทั้งนะคะคนในวัย 40-50 บวกค่ะจะมีปัญหาเรื่องระบบการเผาผลาญไม่ดีค่ะทำให้เราอ้วนง่ายค่ะฉะนั้นการทานโปรตีนเข้าไปเสริมนะคะจึงจะทำให้ระบบการเผาผลาญของคุณดีขึ้นค่ะถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ลดความอ้วนด้วยผอมและสุขภาพดีนะคะการทานโปรตีนนะคะถือเป็นคีย์สำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ 5 นะคะลดความเสี่ยงภัยเงียบค่ะที่เกิดขึ้นกันมากในช่วงวัย 40-50 บวกค่ะจากข้อมูลของ World Cancer Research Fund นะคะพบว่าค่ะคนที่ทานมังสวิรัติแล้วก็กินเจอย่างเคร่งครัดค่ะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคภัยต่างๆมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะเบาหวานค่ะความดันโลหิตสูงนะคะหรือว่าโรคหัวใจค่ะเรียกว่าเป็นโรคท็อปยอดฮิตของคนวัย 40-50 บวกเลยค่ะเห็นประโยชน์โปรตีนจากพืชนะคะดีมากขนาดนี้นะคะสำหรับวัย 40-50 บวกอย่างพวกเรานะคะก็ต้องหันมาทานกันหน่อยแล้วค่ะแต่เนื่องจากในท้องตลาดนะคะที่ปุ้ยดูนะคะตอนนี้มีโปรตีนจากพืชเยอะแล้วก็หลายแบรนด์มากเลยค่ะแต่สำหรับปุ้ยนะคะปุ้ยขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ KK Plant Protein นะคะสูตร Coconut Sugar นะคะปุ้ยทานตัวนี้อยู่ค่ะทานง่ายมากเลยค่ะแล้วก็ดีมากนะคะสำหรับวัย 40-50 อย่างพวกเราค่ะมีส่วนผสมนะคะของโปรตีนค่ะจากถั่วลันเตานะคะแล้วก็โปรตีนจากข้าวกล้องค่ะและเติมความหวานจากเกสรดอกมะพร้าวค่ะโปรตีนจากถั่วลันเตาออร์แกนิกนะคะยังช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เท่ากับเวย์อีกด้วยค่ะหนำซ้ำนะคะสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะยังช่วยลดความดันให้คุณอีกด้วยค่ะและยังทำให้คุณอิ่มท้องได้นานค่ะโปรตีนจากข้าวกล้องออร์แกนิกนะคะยังช่วยลดน้ำหนักค่ะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะและยังช่วยการทำงานของตับกับหัวใจให้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะน้ำตาลจากเกสรดอกมะพร้าวค่ะยังมีโพแทสเซียมนะคะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ และคอเลสเตอรอลค่ะ รวมทั้งมีธาตุเหล็กนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานค่ะทำให้กระปรี้กระเปร่าไม่อ่อนเพลียค่ะ และกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ coconut sugar ค่ะ ยังมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำค่ะ ดังนั้นนะคะ คนเป็นเบาหวานทานได้สบายมากนะคะ อีกทั้งรสชาติดีมากด้วยค่ะ 0% คอเลสเตอรอลค่ะ และก็ 0% fine sugar ค่ะ จึงเหมาะมากๆนะคะสำหรับวัย 40-50 บวกแบบพวกเรานะคะ ที่อ้วนง่ายๆค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ มีกรดอะมิโนมากถึง 18 ชนิดค่ะ และยังมีกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ที่ร่างกายเราสร้างไม่ได้ครบถ้วน 9 ชนิดเลยค่ะสำหรับใครที่ทานเวย์โปรตีนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมของนมวัวค่ะ ทานแล้วไม่ย่อยอะค่ะ ท้องอืดค่ะ ก็ลองทานตัวนี้ดูนะคะ ทานง่ายย่อยง่ายท้องไม่อืดค่ะ ส่วนคนที่แพ้ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็กลูเตนก็สามารถทานได้ค่ะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ แบรนด์นี้เรียกว่าไม่มีสารต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารที่ป้องกันการจับตัวเป็นก้อนนะคะ หรือสาร emulsifier ค่ะ ที่หลายๆแบรนด์ใช้กันอยู่นะคะ ไม่แต่งกลิ่นนะคะ และแต่งรสชาติดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ KK Plant Protein ค่ะ ผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์ของประเทศออสเตรเลียค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้กันนะคะว่าประเทศนี้นี่อาหารเสริมค่อนข้างโด่งดังและได้รับการยอมรับอย่างมากเลยค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,490 บาทค่ะ แต่กล่องนี้ปุ้ยซื้อมานะคะ ได้โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,090 บาทค่ะ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ ก็ลองแอดไลน์เข้าไปค่ะ ที่ kk.official ค่ะ หรือว่าไปที่ Shopee Lazada ก็ได้นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ kk.official ค่ะสำหรับคนที่ตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะขึ้นลิงก์ไลน์ไว้ให้ที่หน้าจอค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คุณควรทานอาหารให้หลากหลายค่ะ ทั้งพืชแล้วก็สัตว์ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายควบคู่กันนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คุณก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบเคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวกนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ติดตามกันค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยค่ะสำหรับทำคลิปถัดไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก Pui Fortyup